สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โอ้ยสวัสดีเป็นไงบ้าง
สบายดีครับวันนี้
ต้องถามว่าเป็นไงบ้างดีวะ <laughs> teaser
เฮ้ย ดีมากค่ะ teaser ตัวแรก
ดีไหม ดู teaser กันแล้วเป็นไงชอบไหม
ชอบชอบเราต้องสัมภาษณ์คุณเปลี่ยนมาพูดเราสัมภาษณ์เรา
<laughs> อ๋อเปลี่ยนแล้วเราเป็นนักข่าวแล้ว
เป็นยังไงบ้าง feedback หลังจากที่แบบออกไป
เป็นไง
ก็ ดีใจครับดีใจที่หลายๆคนชอบครับก็ เราทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมาเพื่อให้ทุกคนได้ดูอย่าง
30 คิวแล้วตอนนี้
ใช่แล้ว
ใกล้ใกล้ละใกล้ปิดกล้องละ
เอาพูดถึง teaser ที่ปล่อยออกมาบ้างเป็นยังไงบ้างมีทั้งซีนแข่งรถ
แข่งรถ
มีทั้งซีนที่ทำให้ทุกคนหวือหวา
แซบอ่ะซินแซบ
<laughs> ฉ่ำไหมล่ะบอกแล้วฉ่ำ
แต่เราก็ไม่คิดว่า teaser เขาจะปล่อยมานะ
จริงเอาจริงผมอะตอนแรกผมแอบเห็น teaser มาแต่ไม่เห็นไม่เต็มขนาดนี้แล้วตอนเขาปล่อยเมื่อคืนอะโอ้โหเต็มตาเต็มใจ
มันเยอะอยู่นะ
เป็นไงน้องถึงขั้นนอนไม่หลับเลยเหรอเรารู้ได้ว่ามีคนนอนดึกนะเมื่อวานนี้
<laughs> ผมไปนั่งไลฟ์ TikTok เลย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงเป็นไง
<laughs> สนุกสนุก
ถามน้องดีกว่าน้องแบบครั้งแรก
ครั้งแรกคนนี้เขาครั้งแรก
อืม ก็เขินนะเขินตัวเองแบบเห็นตัวเองในหน้าจอครั้งแรกแล้ว <laughs> ก็แต่ก็พอใจกับผลงานที่ทำ
แล้วพี่พาเวลเราเป็นยังไง
happy ก็
feedback
happy happy แหละเราก็อยู่กับโปรเจกต์นี้มาจะเกือบปีละแล้วพอได้เห็นปกติเราเล่นอ่ะเราจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูหน้ามอไม่ค่อยได้เช็คเพราะว่าต้องไปต่อแล้วต้องซีนต่อไปอันนี้พอได้มาเห็น
เสร็จผ่านว่าไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดต่อต่อต่ออย่างเดียวเลย
พอได้เห็นมันก็รู้สึกดีใจที่เดี๋ยวแบบผลงานมันออกมา ดีในสำหรับตัวผมนะถือว่า happy มากๆที่มันออกมาเป็นผลงานที่ดี
เรามีชอบฉากไหนบ้างที่ถูกปล่อยมาใน teaser ตอนแรก
ก็ต้องฉากสีม่วงแหละ
ฉากสีชมพูสีม่วงเหรอ
สีชมพูสีฟ้าสีม่วงอ่ะ
อ่ะงั้นพี่ไปฉากนั้นแล้วผมเปลี่ยนฉากแล้วกัน
ทำไมจะฉากโดนเก็บมาจากถังขยะเหรอหรือย้อนอะไร
โอ้ยโอ้โห ไม่ชอบฉากแรกชอบฉากแรกฉากแรกที่เปิดฉากเปิดเข้ามาแบบแสงลอดผ่านประตูแล้วก็เดินปุ๊บออกมาแล้วผมปลอมตัว
ฉากไหนอ๋อเปิด
ไอ้ในนั้นน่ะ
ฉากในนิยายฉากในนิยาย
เฮ้ ใช่เป็นฉากเจอกันครั้งแรก
พูดถึงฉากที่พาเวลชอบบ้างเป็นยังไงแข่งนานไหม
NC เหรอ
<laughs>
<laughs> ก็นานเรามีการเวิร์กช็อปซีนนี้ค่อนข้างเยอะมาก เราไม่ได้จุ๊บๆกันครั้งแรกใน ในวันนั้นเราไปเวิร์กช็อปกันแล้ว
มาจะขิงเนี่ย
ไม่
โน
มีใครฟังอยู่ ไม่คือทั้งพี่ปีเตอร์ครูที่สอนการแสดงเรามาเวิร์กช็อปซีนนี้กันหลายรอบถ่ายลองถ่ายกันแล้วลอง take กันแล้วลองดูกันแล้วว่าจะออกมาเป็นยังไงพอได้ไปอยู่หน้ากล้องมันก็ flow เขา
ก็ลอง take จริง
ลอง take จริงๆ15 นาที20 นาทีนะ
ๆโคตรนาน
จริง
เก่งมากเลยนะ
กล้าพูดซีนนั้นนานมาก
เออแต่ว่าแบบว่าแบบ ก็ได้น้องก็ฟิตหุ่นมาแบบว่าสมการรอคอยอยู่นะ พี่ก็แบบไม่แผ่วเลย
มันเป็นฉากในตำนานไงเราก็ต้องทำให้มัน
เราต้องเน้นเราต้องแบบ เต็มที่ที่สุด
เออแต่ที่สุดคือ
เต็ม
ใส่เต็มใส่เต็ม
ตอนแรกแบบว่าภูมีความเขินไหม
เขินนะ แบบตอนยังไม่สนิทมากแต่พอได้เวิร์กช็อปแหละ
เหรอ เขินตอนไหนวะ
เอาพอเราได้เวิร์กช็อปก็
อ่า ได้อยู่ได้อยู่
เราได้เวิร์กช็อปเข้าไปเรื่อยๆก็ มันเหมือนมันเริ่มสนิทกันเรื่อยๆแต่เวิร์กช็อปครับพอไปอยู่ในของจริงก็แบบเชื่อใจกันแล้วก็แบบ
เชื่อใจเรา trust กัน
ใช่
ต้องบอกเลยนะซีนเนี้ยเขาให้เราเล่นเองแค่ว่าไปจบตรงนี้ให้ได้นะ นี่ก็จัดเต็มเลยจ้า skill ที่มีทั้งหมดมา26 ปี ใส่หมด max
ใส่หมดเลย
หมาเหวอลูกหมาเหวอ
เฮ้ยเฮ้ยแต่หมาก็สู้นะเงยหน้ามาสู้อยู่นะ
มันสู้ได้แค่นั้นแหละอย่าเจอ
เป็นไงเขาบอกว่าเขาสู้ได้แค่นั้นจริงหรือเปล่า
ก็รอดูแล้วกันว่า
เจ้าลูกหมาสู้เขา
รอดูว่าใครเรียบร้อยไปก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ให้คนดูตัดสินแล้วกันใครเป็น power ในซีนนั้น
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเรียบร้อยก่อนแค่นั้นแหละ
แต่มันมีความฮือฮาอยู่นะตอนสุดท้ายท้าย
แล้วสุดท้ายเหรอ
ก็มีการถกเถียงกันอยู่
อ๋อ ว่าเอ๊ะ
ก็มีการถกเถียงว่าเฮ้ยเราต้องใช้ว่าพาเวลพูหรือพูพาเวล เนี่ยมีการถกเถียงกันอยู่
เรา
เรามีการถก
และ ต้องถามว่าคิดว่ายังไง อะไรนะ
เขาบอกว่าพูพาเวลเราพาเวลพู
แต่ถ้าตามนิยายมันก็ต้องพูพาเวลพูพาเวลแต่พาเวลพูมันเพราะกว่าไง
อ๋อ เออจริงเหรอ
เราจะไปทีมไหน
อ้าว
พาเวลพูพาเวลพูแหละ ง่ายสุด
ไม่ได้ถ้าเราไปตามกันมันจะแบบไม่มีเรื่องคุยมันต้องสู้กันหน่อยมัน
เพราะว่าน้องมีพวกเราใช่ไหม
โอ้โหมีวอก
ต้องพูพาเวลนี่
เอ้ย
<laughs> ใช่ไหมพี่
ตอนนี้น้องมีพวกอันนี้เดี๋ยวมันจะต้องเป็นที่ถกเถียงอยู่นะว่าแบบเป็น
ไม่ แต่ผมไปอ่านคอมเมนต์อะ ประเด็นนี้ก็เยอะอยู่นะ
เพราะว่าประเด็นพวกพี่ก็เยอะอยู่แบบตอนที่เราเห็น
เยอะอยู่
teaser เราก็โทรถกเถียงกันเลยว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ยยังไงวันนี้เราต้องใช่วันนี้เราต้องมาถามแล้วว่าพี่จะให้พวกพี่ไปทางนี้ด้านไหน
ทุกวันนี้ผู้กำกับก็ยังถามผมอยู่
นั่นน่ะสินี่ก็เป็นคำถามที่ผมก็สงสัย
ว่ายังไงกันดี ไม่เป็นไรเราปล่อยให้เป็นเรื่องแรกที่คนสงสัยเยอะที่สุด
เออ
ติดตามใช่ไหมเดี๋ยวเห็นพี่เอสก็
เราติดตามเราติดตาม
spoil มาว่าเดี๋ยวจะมี teaser เต็มออกมาอีก
เป็น trailer ครับเป็น
มีอะไรนะ
trailer
trailer เต็มออกมาอีกเป็นยังไง
มี ยังไม่เห็นยังไม่
อันนั้น
ไม่หมายถึงว่าคุณคิดว่ามันจะแบบพี่เบบกับน้องชาลีมันจะแซ่บไปดีกรีไหน
เห็น ผมว่ามันก็
อันนั้นจะเน้นผมว่าจะมี
เนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องเพิ่มเนื้อเรื่องเข้ามาหน่อยเพราะว่าอันนี้จะเหมือนตัด teaser จะเป็นตัด
เนื้อเรื่องเขาก็แบบว่าเนื้อเรื่องนิดหน่อย
ไม่มีเลยเราเล่นเราเล่น
<laughs>
เอ้ยเรื่องนี้เนื้อเรื่องเยอะบอกเลยว่ามันมีอะไรให้ติดตามได้ตลอดทุก
เฮ้ยเรื่องนี้สนุกมาก
EP มีตัวละครที่จะคอยเข้ามาเติมเต็ม เนื้อเรื่องได้ตลอดพลิกแผงได้ตลอด
หักมุมตบไปตบมากันโอ้โห
เพราะมันจะต้องมากลับมาเป็นพาเวลพูห์ใช่
สนั่นหวั่นไหว
เอ
ไหม
อ้าโอ้ย
ยแหมใช้ได้เลยเราเอ๊ะ
เราเป็นทีมเดียวกัน ไม่แล้วเอาพูดถึงซีนแข่งรถหน่อยสนามอลังการมากเป็นยังไง
ต้องคนนี้เขาตื่นเต้นมากรถขับรถผ่านไปฮะเหมือนลูกหมาแบบเพิ่งเคยเห็นรถอ่ะพี่ผมดีใจมากเลย
ก็คนเพิ่งได้ไปกับขี่รถแข่ง <laughs> แล้วตื่นเต้นนะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพอตอนเห็น
อุ้ย มันแบบ เมื่อวัง
พอมันใส่ชุดแล้วมันเข้าไปนั่งมันแบบ
ชอบ
ร้อนครับ <laughs> ร้อน
ชอบมาก
ร้อนมากอุ้ยแต่สนุกมากแล้วแบบ
ชอบ
อุ้ยพี่เห็นซีนใน teaser ไหมครับ ของจริงคือมีแบบนั้นแบบเต็มไปหมดอันนั้นแค่แบบส่วนเดียว
ในฉากแข่งรถชอบไหนชอบตอนขับรถหรือว่าชอบตอนกระโดดกอดเขา
อุ้ยตอนกระโดดก่อนก็ ฟู่ไปเลย
อันนั้นเอ็มพอไว้นะปกติเดินเข้ามาผมดีใจพี่
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วอยากกอดเขาหรือเปล่า
อุ้ย
แหม
ยังไม่เนอะ
คุณเป็นคนชงอ่ะ
จริงๆแล้วอยากกอดเขาหรือเปล่า
ก็ได้กอดอยู่แล้วกอดจนเบื่อแล้วอ่ะ
โอ้ย
ทั้ง
โอ้ยนี่คือขิงพี่อีกแล้วเหรอ
เรื่องทั้งเรื่องจริงๆ
เราพัฒนาแล้ว skill เรามันเพิ่มตัวนะ
เดี๋ยวนี้มันสู้มันสู้
เออทำไมเดี๋ยวนี้สู้อย่างสู้สิ
สู้
เอาเราเป็น
เพราะว่าเรามีทีมแล้วใช่ไหม
ลูก ใช่แล้วเรามีทีมของเราแล้ว
โอ้โห ไม่มีเลยดิ
นี่ไงเป็นทีมคุณไงอ่ะ
อ๋อผมสตรองแล้วดิอยู่คนเดียวได้
อ่ะเดี๋ยว EP ใกล้หนึ่งจะใกล้ on air แล้วฝากแฟนๆหน่อยสิให้เป็นกำลังใจให้พี่เบฟกับน้องชาลี
ใกล้ ก็อยากให้แฟนๆรอติดตามดู PitBabe The Series นะครับวันที่17นี้จะมีให้ไปดูพร้อมกัน
มีรอบ premiere มีรอบ premiere ด้วยครับ
ที่โรงหนัง เราพูดได้เลยไหมว่าโรงหนังไหนน่าจะได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาประกาศพูดเลย
ได้ลงสยามภาวลัยครับที่สยามพารากอน
เรามี 1,000 ที่นั่ง
โหโรงหนัง ยิ่งใหญ่สุดๆอุ้ยแล้วผมตื่นเต้นมากนะที่ ตอนแรกเห็นตัวเองในหน้าจอใช่ไหมอันนี้เห็นตัวเองในโรงหนังนะ <laughs> หน้าจอใหญ่ยักษ์นะ
จริง
แต่ว่าคุณรู้ใช่ไหม EP 1ซีไหนไม่ออกมาก่อน
ก็จะซีนไหนไม่ได้
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ EP 1ก็ช่ำแล้ว
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Pit Babe The Series นะครับ
ติดตาม
ติดตามได้ EP แรก on air วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้
ครับ
ดูได้ทุกวันศุกร์เวลา 3 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 ครับ แล้วก็ดูเวอร์ชัน
ครับผม
uncut
ที่ไอชีอีครับผมแล้วก็ใครที่สนใจอยากไปร่วมกิจกรรม ที่ไปดูพร้อมกันนะครับก็ติดตามเพจ
ดูรอบ premiere
Pit Babe The Series นะครับใน IG อย่างเงี้ยก็ติดตามไปเลยเดี๋ยวเราจะมีประกาศว่า ต้องทำอะไรถึงจะได้ร่วมนะครับ แต่ว่าผมว่าทุกคนได้ไปร่วมแน่ๆ เพราะว่าเรามีที่นั่งเยอะมาก
จริง
มาก็ได้ทั้งหมู่บ้านนะฮะ
และ ได้มากกว่าดูด้วย
ได้เลย
อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไง
คุณจะโชว์ EP 1 EP 1
อ๋อไม่มันมี
มันต้องมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ให้อุบไว้ก่อนให้แฟน
มันไม่ใช่เซอร์ไพรส์หรอก
เออ
มันก็
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์ไม่จะโถโถจะไปบอกเขาทำไมล่ะ
อ่ะเซอร์ไพรส์หน่อย
มันมีเพลงเยอะมากกับซีรีส์เรื่องเนี้ย
เอออ่ะให้พี่พาเวลฝาก
เออ
inter fan หน่อย
ไป
อ่ะก็So PitBabe the series is coming on 17th of November. So first episode is gonna on air on Channel 1 and uncut version on iQIYI. So you guys stay tuned for that. And we're gonna have the first premiere on 17. So if you're in Thailand, join us at Siam Paragon. You can watch live with us. See you guys.
See you guys. Bye bye.
<laughs> มันเน้นง่ายอ่ะ มันเน้นง่ายอ่ะ
เราเน้นจบนะ
แล้วมันรอดไง
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยโต
ใช่ ขอบคุณครับ
อ่ะอีก